ปูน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 เรามาก่อกันเป็นขบวนปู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 นเล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการฟันน้ำนมปูนปูน
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอมและ เสียงดนตรีมาร้องเพลงด้วยกันค่ะ เด็กๆรู้จักพยัญชนะไทยแล้วรู้ไหมเมื่อสองตัวรวมกันหอหีบนำมอมาตามเป็นอักษรนำหอนำมอ เด็กๆคะเรามาลองสะกดและออกเสียงคำที่ขึ้นต้นด้วยหอมอ ด้วยกันนะคะ หอมอ อาหมา หอมอ อา หมา หอมอ อีหมี หอมอ อี หมี หอมออูหมู หอมอ อู หมู หอมอ อหมอ หอมอ อ หมอ หอมอ ไอไหม หอมอ ไอ ไหม หอมอ เอาเหมา หอมอ เอา เหมา เก่งมากค่ะ คำที่ขึ้นต้นด้วยหอมอยังมีอีกมากมายเด็กๆลองมองหาดูนะคะ
ขบวนการฟันน้ำนมขอเชิญน้องๆหนูๆเข้าสู่บ้านหรรษาภาษาสนุก เสนอตอน เหม็น
พี่แหลมคมได้กลิ่นอะไรไหม
กลิ่นเหม็นตุ่ๆนะนุ่มนิ่ม
ไม่ต้องหันมามองว่องไวเลยแหลมคม ไม่ใช่กลิ่นว่องไวแน่นอน ว่องไวก็ได้กลิ่นเหมือนกันน่ะ
วันนี้อากาศคงไม่ดีแน่ๆ มีกลิ่นแปลกๆ
ถ้าเราไม่อยากได้กลิ่นก็ไปใส่หน้ากากปิดจมูกกัน
แต่นุ่มนิ่มยังอยากรู้ว่าว่ากลิ่นอะไรเหม็นๆ
อืมถ้ากลิ่นหอมๆเราอยากดมนานๆแต่ถ้ากลิ่นเหม็นเราไม่อยากดมแต่ก็อยากรู้นะว่าเป็นกลิ่นอะไรจะได้จัดการกำจัดกลิ่นเหม็น
นั่นสิ น่าคิดน่าคิด ทำยังไงดีนะ
เออ แล้วเด็กๆล่ะคะ ได้กลิ่นอะไรแปลกๆบ้างไหม เป็นกลิ่นหอมหรือว่ากลิ่นเหม็นจ๊ะ
นึกออกแล้ว
นึกอะไรออกหรอแหลมคม
ฮ่าฮ่าฮ่านายช่างแหลมคมสักอย่างเรื่องเนี้ยสบายมาก
ตกลงว่าแหลมคมจะไม่บอกใช่ไหมว่านึกอะไรออก
ไม่บอกแหลมคมยังไม่บอกตอนนี้เดี๋ยวให้แหลมคมไปทดลองทำให้สำเร็จก่อน
พี่แหลมคมอ่ะทำตัวเหมือนกลิ่นลึกลับเลย ได้กลิ่นแต่ไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นอะไร
แหมนุ่มนิ่มเนี่ยช่างเปรียบเทียบนะ
ไม่ยอมบอกว่าคิดอะไรออก สงสัยจะเป็นกลิ่นเหม็นแน่ๆเหอะ
แหมว่องไวใจเย็นๆสิเดี๋ยวก็รู้ว่าแหลมคมจะทำอะไรปะเข้าไปรอในบ้านก่อนไม่นานหรอกเชื่อมือนายช่างแหลมคมได้
เอ แหลมคม เอ้ย นายช่างแหลมคม จะทำอะไรมาให้ดูนะ จะเป็นเครื่องดูดกลิ่น หรือเครื่องกำจัดกลิ่นกันนะ
มาแล้วสำเร็จแล้ว
อะไรอะพี่แหลมคมของเล่นอะไร
ไหนขอว่องไวดูหน่อย ของเล่นอะไร
ไม่ใช่ของเล่นแต่แหลมคมยังไม่บอกว่าเป็นเครื่องอะไร อ่ะให้จับถือดีๆนะ
เอ นายช่างแหลมคมสร้างเครื่องอะไรมาใช้นะ ลองช่วยกันดูซิเด็กๆ
พี่แหลมคมดูแล้วคุ้นๆนะ มีเหมือนจมูก แล้วก็หลับตา มีหูด้วย นึกออกแล้ว เหมือนหมาเลย
ไหนดูสิ โห ข้างหลังมีจอด้วย เอาไว้ทำอะไรเนี่ย
เด็กๆ คะ เครื่องแปลกๆ หน้าตาเหมือนสุนัขของแหลมคม เด็กๆ นึกออกไหมว่าจะใช้ทำอะไรที่เกี่ยวกับกลิ่น เดี๋ยวไปดูว่าแหลมคมจะเฉลยว่าใช้ทำอะไรกันนะ
นี่ก็คือเครื่องดมกลิ่น
พี่แหลมคมทำเครื่องดมกลิ่นได้ด้วยเก่งจัง
ใช้ได้จริงหรอแหลมคม อย่ามาหลอกกันนะ
ใช้ได้สิแหลมคมทดลองแล้วในห้องแหลมคมเมื่อกี้นี้เอง
มันทำงานยังไงอะพี่แหลมคม
นี่นี่ดูนะตรงนี้คือจมูกถ้าอยากให้เครื่องทำงานก็กดที่จมูกพอเครื่องได้กลิ่นแล้วจอด้านหลังก็จะขึ้นตัวหนังสือบอกว่าเป็นกลิ่นอะไรถ้าสีชมพูหมายถึงกลิ่นหอมถ้าสีดำคือเหม็น
แล้วที่แหลมคมบอกว่าทดลองแล้วได้ผลแหลมคมทำยังไงอะ
เออแหลมคมคิดว่าไม่บอกดีกว่า
อะไรกันพี่แหลมคมโมหรือเปล่าบอกมาเลยว่าทดลองยังไง
ถ้าอยากให้เชื่อแหลมคมบอกมาเลยว่าตัวหนังสือขึ้นมาเป็นสีอะไร
เออเออก็ได้ก็ได้เมื่อกี้ที่ทดลองตัวหนังสือขึ้นเป็นสีดำอ่ะ
เอ๊ะที่ห้องพี่แหลมคมไม่มีกลิ่นอะไรนี่ทำไมถึงเป็นสีดำล่ะ
<laughs> ว่องไวรู้แล้วว่าเป็นกลิ่นอะไร
อ๋อ นุ่มนิ่มนึกออกแล้วว่ากลิ่นอะไรแหมพี่ว่องไวอย่าหัวเราะสิมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะ
ขอโทษว่องไวขอโทษแหมขำนิดหน่อยที่แหลมคมอุตส่าห์คิดวิธีทดลองอะ
ก็ในห้องแหลมคมไม่มีกลิ่นไงแหลมคมก็เลยต้องสร้างกลิ่นขึ้นมาเองเขาเรียกว่าการทุ่มเทนั่นเนี่ย
ใช่ใช่พี่แหลมคมทุ่มเทมากงั้นเดี๋ยวให้นุ่มนิ่มทดลองใช้เครื่องก่อนเลยนะนะ
ได้ได้นุ่มนิ่มเข้าใจวิธีใช้แล้วนะ
จ้ะกดที่จมูกแล้วก็ถือกล่องดมกลิ่นสายไปมาช้าๆให้ดมกลิ่นด้วยใช่ไหม
ใช่จ้าเก่งมากเลยนุ่มนิ่มเอ้าทดลองเลย
โอ้โห นายช่างแหลมคมเก่งมากเลยที่สร้างเครื่องดมกลิ่นได้ด้วย เด็กๆคนไหนทายถูกบ้างคะอ่า มีคนทายถูกด้วย เก่งมากจ้าเด็กๆ
อุ๊ยพี่แหลมคมจอกระพริบสีดำเครื่องได้กลิ่นเหม็นแน่ๆ
เดี๋ยวมีตัวหนังสือขึ้นก็รู้ว่าอะไรเหม็น
ขึ้นมาแล้ว ขยะ
อ๋อนึกออกแล้วว่องไวลืมเอาขยะไปทิ้งเดี๋ยวว่องไวจัดการเอง เนี่ยพอปิดจมูกไม่ได้กลิ่นก็เลยลืมเอาขยะไปทิ้งว่องไวไปทิ้งขยะก่อนนะ
ดีมากว่องไวเห็นไหมว่าเครื่องดมกลิ่นใช้ได้ผล
โหเยี่ยมไปเลยพี่แหลมคม
เด็กๆ คะ เครื่องดมกลิ่นของแหลมคมใช้การได้จริงๆ แต่ที่บ้านของเด็กๆ ไม่มีเครื่องดมกลิ่นก็ต้องจมูกไวสักนิดนะคะ
มาแล้วทิ้งขยะเรียบร้อยที่จอเครื่องเป็นยังไงบ้าง
จอดับไปแล้วเดี๋ยวกดจมูกอีกทีนะ อ่าจอกระพริบแล้ว
เป็นสีอะไรนุ่มนิ่ม
อุ้ยกระพริบสีดำอีกแล้ว
แสดงว่ามีใครปล่อยกลิ่นเหม็นอีกแน่แหลมคมแหลมคม
อะไรกันว่องไวอย่ามั่วสิ
ดูสิที่จอบอกว่า
มือ
อ้าวอย่างนั้นก็มือของว่องไวเองที่เหม็นแหมลืมล้างมือนิดเดียวเองก็ได้กลิ่นเนาะ
ไปล้างมือเหม็นๆเลยพี่ว่องไว
จ้าจ้าไปแล้วไปแล้ว
ทำไมไม่มีกลิ่นหอมบ้างเลยเนอะพี่แหลมคม
แต่พี่แหลมคมรู้สึกว่าจะมีกลิ่นแปลกๆนะไม่รู้ว่าหอมหรือว่าเหม็น
มาแล้วว่องไวล้างมือให้หอมๆเอ๊ะ กลิ่นอะไรแปลกๆไม่ต้องใช้เครื่องก็ได้กลิ่นเองเลย
เดี๋ยวลองกดจมูกเครื่องก่อนกด เอ๊ะ ทำไมจอเครื่องสลับสีชมพูกับสีดำ
เครื่องเสียหรือเปล่าแหลมคม
ไม่รอเครื่องคงกำลังทำงานแบบว่ายังไม่แน่ใจว่ากลิ่นหอมหรือเหม็นรอให้เครื่องหยุดกระพริบก่อน
หยุดแล้วเป็นสีดำบอกว่า
ซุปโอ้แย่แล้วกลิ่นเหม็นซุปไหม้ ว่องไวเข้าครัวไปอุ่นซุปเอาไว้แล้วลืมปิดไฟ
เฮ้ยว่องไวนะว่องไว
แต่เครื่องดมกลิ่นของพี่แหลมคมเนี่ยยอดเยี่ยมมากเลยนะ
เด็กๆ คะ อากาศดีๆ ไม่มีกลิ่นทำให้เราสดชื่น หายใจลึกๆ แต่ถ้าหากได้กลิ่นผิดปกติ กลิ่นอะไรนะ เหม็นๆ อย่าลืมหาต้นตอของกลิ่น แล้วรีบจัดการทันทีนะคะ
จอมเวทฝึกหัด โอ้โอ้ยในที่สุดก็มาถึงที่หมายอย่างปลอดภัย สวัสดีจอมเวททุกคน วันนี้ได้เวลามาฝึกคาถาเพื่อปลดปล่อยสัตว์วิเศษที่น่าสงสารที่ถูกขังอยู่ในขวดมาเป็นเวลาล้านล้านล้านปี วันนี้จอมเวทฝึกหัดของเราจะสามารถช่วยสัตว์วิเศษออกมาได้หรือเปล่านะ แต่ยังไม่มาอีกแล้วเนี่ย สงสัยจะต้องร่ายคาถา โอมจักจั่น จักกะแระ จักกะจี้จักกะดือยมะลึกกึกกึ๋ยจอมเวทจงมา อ่ะมาเลยออกมาเลย มาทางนี้เลย สวัสดีจอมเวทฝึกหัดทั้งสองชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อพิมพ์ครับ ชื่อภูมิว่า
อ๋อพิมพ์กับภูมิเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าครับ
ใช่ ผมเป็นพี่น้องกัน
โอ้ โอ้โหรักกันขนาดนั้นเลยเหรอพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวค่อยไปรักกันในปราสาทเวทมนต์วันนี้พิมพ์กับภูมิจะต้องเข้าไปตามหาคาถาลับในปราสาทเวทมนต์ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
แบบนี้มาพร้อมกันแล้วก็มีความมั่นใจแบบนี้พร้อมทำภารกิจแน่นอนถ้าอย่างนั้นเชิญเลยประตูวิเศษจงเปิด
มาจับคู่แผ่นป้ายกันครับจอมเวทฝึกหัด อ่ะขอจอมเวทมีและจอมเวททางบ้านดูก่อนนะ จอมเวททางบ้านจำกันได้แล้วนะพิมพ์และภูมิเริ่มเปิดแผ่นป้ายได้เลย
อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ เป็ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้หนึ่งคู่แล้ว
ไม่ใช่
ภาพกระทงยังไม่ปิดเลยนะ
ได้หนึ่งคู่แล้วน้องคุณปิดอันนี้ก่อน ที่ไปอันนี้เฮ้ยเดี๋ยว เปิดไม่ต้องเปิดเปิดได้ได้อีกคู่แล้ว และอันนี้เปิดอันนี้กับอันนี้พร้อมกัน
แล้วก็อันนี้
เสร็จแล้ว
รวดเร็วมากแล้วมีรูปอะไรบ้างล่ะจอมเวท
มันคือกิฟต์มีกิฟต์มีกระทงแล้วก็มีกระต่ายครับ
คิดว่าถูกต้องทั้งหมดแต่มาเช็คให้แน่ใจดีกว่า มีกิฟ กระทง กระต่าย และพยัญชนะตัวแรกของทุกภาพก็คือ
กอไก่
กอไก่อยู่ไหนนะ
เฮ้ยกอไก่
ขอดูชัดๆหน่อย กอไก่จริงด้วยไปตะลุยด่านสองได้เลย
สวัสดีจอมเวทพีมภูมิ เจ๊ไฝ่พร้อมบอกคำใบ้แล้วนะ
แล้วก็พร้อมที่จะทำอาหารให้กิน
คนละเจ๊ไฝ่แล้วจ้าภูมิ มาฟังคำใบ้กันดีกว่า ฉันเป็นภาชนะ ใส่น้ำเข้าไป เอาไว้รดน้ำต้นไม้ ตั้งใจฟังอีกรอบนึงนะ ฉันเป็นภาชนะ ใส่น้ำเข้าไป เอาไว้รดน้ำต้นไม้ ฉันคืออะไร
กระบวยบัวรดน้ำ
อะไรรดน้ำนะ ฟังไม่ถนัด
บัวรดน้ำ
เก่งมากเลย ยืนยันคำตอบที่กระดานสีฟ้าได้เลยจ้า พยัญชนะตัวแรกคืออะไรเอ่ย
บอใบไม้บัวบัวบัว
เจอบอใบไม้หรือยัง
เอ๊ะ
อย่าแกล้งกันสิจ้าจอมเวท ยังหาบอใบไม้ไม่เจอเลย
นี่ครับพี่
เจ๊ไฝ่ไม่ชอบกินตัวอักษร เอาเก็บไว้กับตัว แล้วก็ทะลุไปด่านที่สามได้เลยจ้า แกล้งกันตลอดเลยนะคู่นี้
ไอ้พวก
ค่อยๆออกมานะครับจอมเวทพิมพ์ภูมิในด่านที่สามต้องหากุญแจเจ็ดสีเจ็ดดอกมาไขกุญแจที่กล่องสมบัติ สองแสบจอมเวทฝึกหัดจะได้เปิดหีบสมบัติหรือเปล่ามาลุ้นกัน ใช่แล้วกุญแจถูกซ่อนอยู่ในไข่อีกที
มันเปิดไม่ได้
มันจะยากหน่อยๆพยายามเข้าภูมิ ทีมเขาเป็นอะไรนะ
แล้วเป็นหมาบ้า
อ๋ออย่างนี้นี่เองมาช่วยน้องหากุญแจจะดีกว่านะ
กุญแจแล้วพี่เปิดช่องที่หนึ่งได้แล้ว
เก่งมากจอมเวทภูมิยังเหลืออีกหกสี
กุญแจกุญแจทั้งหมดไหนนี่กุญแจทั้งหมดที่พี่เก็บอ่ะ นี่นี่ นี่ ไอ้ไอ้พี่ไปยังเสร็จแล้ววันที่หนึ่ง จะให้หน่อยนะน้องไป สีเขียว นี่สีอะไรนะ
ภูมิหีบสมบัติใกล้จะเปิดได้แล้วนะอีกนิดเดียว
เปิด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 
เป็นการเปิดหีบสมบัติที่ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆ
ทอง ทอง
ไม่ใช่ทองนี่มันกระดาษโบราณล้านล้านล้านปีต่างหากและคำที่ไม่สมบูรณ์ในกระดาษใบนี้จะกลายมาเป็นคาถาอะไรนะมาดูกัน
Good morning Good morning
Good morning มาทางนี้เลยโอ้โหอะไรจะรักกันขนาดนั้นจอมเวทฝึกหัดทั้งสองในที่สุดก็ออกมาจากปราสาทเวทมนต์ได้สักระวังระวังโอ้โหใจเย็นๆโอ้โหทำไมเป็นจอมเวทที่ปั่นป่วนขนาดนี้ มาคุยกันก่อนไหนดูซิว่าไปทำภารกิจได้อะไรมาบ้าง
ผมได้อันนี้
ได้กระดาษโบราณล้านปี
ผมรู้ว่าคำว่าอะไร ลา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 
อ่านไม่ออก ใส่ลงไปในหม้ออ้าวตัวอักษรตัวอะไรตัวอะไรบ้าง
ก็ไก่กับบอใบไม้
ใส่ลงไปแล้ว กอไก่กับบอใบไม้เอาละมาไล่คาถาอีกรอบ
อมจักรจันจักรแลจักรตี
จักกระดือยมะลึกกึกกึ๋ยคำจงมา และคำปริศนาในวันนี้คือคำว่าอันนี้เราก็ใช้ตอนนี้เราได้คำมาแล้วหอมออากอหมาก
ไม่ใช่นี่เหรอ ต้องใช้วิธีไหม
กอเอะบอเก็บถูกต้องขอบคุณจอมเวทมากเอาละ และนี่ก็คือ
เอาละ
สัตว์วิเศษที่รอให้พวกเราร่ายคาถาเพื่อปลดปล่อย ร่ายคาถาพร้อมกัน โอมจักรจัน
จักรจันจักรแล
จักรแหลจักรจี้จักรดือยมันลึกกึกกึ๋ยมาเก็บ
จักร เก็บ
มาเก็บ
มาเก็บ
มาเก็บ เป็นคาถาที่เสียงดังกังวานสัตว์วิเศษได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระแล้วขอบคุณจอมเวทฝึกหัดทั้งสองมากๆช่วยกันร่ายคาถาและทำภารกิจอย่างตั้งใจ
มาเก็บ
แล้วเจอกันใหม่นะจอมเวท
มาเก็บ
บ๊ายบาย
โอมจักรจันจักรแลจักรจี้
ลาก่อน